ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ก่อนนอนนะคะ วันนี้มีสิ่งดีๆมาฝากสาวๆกันนั่นเองนะคะ สำหรับ หน้าหนาวนะหรือว่าอากาศหนาวๆแบบนี้นะคะ ก็ว่าหลายๆคนเลยนะคะ ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเนี่ยอาจจะมีปัญหาหน้าแห้งนะคะ หน้าเป็นขุยนะคะ หรือว่าหน้าลอกนั่นเองนะคะกับสภาวะอากาศหนาวๆแบบนี้นะคะ จะทำยังไงนะให้ผิวหน้าของคุณนะคะกลับมาชุ่มชื่นเหมือนเดิมได้นะคะ โดยวันนี้เนี่ยเคล็ดลับของก้อยเนี่ยราคาจิ๊บจิ๊บมากๆเลยนะคะ แล้วก็คือตัวนี้เนี่ยค่ะนอกจากช่วยในเรื่องของ อากาศหนาวๆแล้วหน้าแห้งแตกเป็นขุยแล้วเนี่ยสำหรับใครที่ใช้ครีมรักษาสิวนะคะ พวกครีมทาก่อนล้างหน้าอะไรพวกนี้นะคะ แล้วหน้าเกิดเสียสมดุลนะคะ และแห้งแตกเป็นขุยอย่างนี้นะคะ แล้วก็แบบคือแต่งหน้าไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเครื่องสำอางไม่ติดหน้า ตัวนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะคะ ใช้ได้ด้วย เป็นอันนี้เลยค่ะ อะโลเวล่าเจลนั่นเองแต่แดนนะคะ ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมว่าใช้จริง <laughs> นี่หลอดที่2แล้วนะคะ ใช้ดีมากๆนะคะ ใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยหน้าจะรู้สึกเย็นสบายนะคะ ถ้าหน้าแห้งแต่เป็นขุยเนี่ยทาตอนนี้ไปสักแบบวันแรกเนี่ยคุณจะรู้สึกได้เลยว่าหน้าคุณเย็นมากๆนะคะ แล้วก็สามารถทากับครีมที่ว่า ใช้เป็นประจำได้ด้วยนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยทาก่อนเลยอันดับแรกนะคะ ล้างหน้าเสร็จถ้าคุณมีโทนเนอร์ก็เช็ดโทนเนอร์ แล้วก็ทาตัวนี้ตามนะคะ แล้วก็ ทาครีมตัวอื่นทับได้เลยนะคะ อันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าคือไม่ได้มั่วใช้เองนะคะ ก็ไปอ่านในบล็อก พวกบล็อกพวกพันทิปพวกนี้ค่ะ ก็คืออ่านรีวิวจากหลายๆคนนะที่มีปัญหาหน้าแห้ง เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีปัญหาหน้าแห้งมากๆนะคะ แต่งหน้าไม่ได้ ทารองพื้นไม่ติด ทาแป้งแล้วเป็นขุย หน้าแตกทุกสิ่ง จิงกระเบลที่ทำให้คุณไม่สวยอะไรประมาณนั้นนะคะ จากอาการหน้าแห้ง ตัวนี้เนี่ยใช้ได้ผลมากๆนะคะ เป็นอะโลเวล่าเจลนะ หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปเลยนะคะ เภสัชกรนะคะ ในราคาเพียง 50 บาทเท่านั้นนะคะ ถูกมากๆเลย แล้วก็ใช้ดีมากๆนะคะ อันนี้เนี่ยก็ทาเช้าทาเย็นเลยนะคะ มันเป็น
ผมคือนักสืบมัธยมปลายคุโดชินจิ
ส่วนผสมของว่านหางจระเข้นั่นเองนะคะ
นี่เป็นพี่สวนสนุกกับเพื่อนสมัยเด็กที่ชื่อโมริรัน
87% เลยทีเดียวนะคะ สรรพคุณเนี่ยปกตินี่เขาจะใช้รักษาพวก
มันเกิดจากผู้เขียนการมาที่ไม่ใช่การ์ตูนของฉันชื่อดังเข้า
แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกอะไรพวกนี้ แต่ว่าเอามาทาหน้าดีมากๆแต่ว่าบอกก่อนว่ากลิ่นค่อนข้างที่จะเป็นว่านหางจระเข้นิดนึงเพราะว่า
และที่ผมไปแอบดูการเจรจาของพวกมันอยู่พวกมันคนหนึ่งก็ย่องมาข้างหลังผมโดยที่ผมไม่ทันรู้ตัว
ว่านหางเกือบ 100% เลยนั่นเองนะคะ แต่ว่าก็เคยใช้
ผมเห็นเจ้านั่นไหวพริบไม่ทัน
เป็นว่านหางจระเข้ของเกาหลีอะค่ะ
ผมรู้สึกตัวขึ้นมา
อันนั้นเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
ผมก็หนในคุกซะแล้ว
ก็ว่ามันเหมือนส่วนผสมของแอลกอฮอล์เยอะไปนะคะ
ถ้าหากพวกมันรู้ว่าคุโดชินจิยังไม่ตาย
ไม่ work ตัวนี้เนี่ย work สุดแล้วนะสำหรับ
มันอาจจะมาปองร้ายและทำให้คนรอบข้างผมต้องเดือดร้อนก็ได้
เอามาทาหน้านั่นเองนะคะ
แล้วก็พยายามปิดบังตัวตนของผม
โอเค สาวๆลองไปหาซื้อมาลองใช้กันนะคะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ
แต่พอโดนถามชื่อเข้าผมก็เลยลังเลตอบไปว่าชื่อเอส
เห็นไหมเนี่ย
โคนัน และเพื่อคอยสืบหาข่าวของพวกมันผมก็เลยอาศัยอยู่ในบ้านของรันที่เกี่ยวข้องกับนักสืบ
ใช้จนแบนตั้งแต่และหลอดที่ 2 แล้วนะคะ ใช้ดีไม่ดียังไงนะคะ มาบอกกันด้วยนะจ๊ะสาวๆ หรือว่าถ้าเกิดสาวๆคนไหนที่ยังไม่แน่ใจว่าเฮ้ยมันจะได้ผลจริงหรือเปล่านะคะ ลองไป search ใน Google ดูนะคะว่า
ยอดนักสืบมัธยมปลายแห่งนานิวะ
ว่านหางจระเข้นะคะสำหรับหน้าแห้งพวกนี้นะคะหรือว่าสำหรับ
ฮัตโตริเฮจิ เรื่องฝีมือเคนโดก็ตามสันนิษฐานนะ
หน้าลอกเป็นขุยอะไรเงี้ย
แล้วสืบทอดมาจากพ่อที่เป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรโอซาก้า
ลองไป search ดูจะมีรีวิวหลายคนเลยที่มารีวิวให้ฟังนั่นเองนะคะที่
ด้วยความกล้าหาญน่ะได้มาจากพ่อฉันเอง
มีภาพก่อนและหลังการใช้ด้วยนะคะ
ส่วนที่ตัวที่ดำปิ๊ดปีแบบเนี้ยได้มาจากปู่ฉัน
โอเคนะคืนนี้ไปนอนก่อนนะคะ
ฉายาฮัตโตริแห่งตะวันตกและคุโดแห่งตะวันออก
สาวๆนะคะหนุ่มๆด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบายค่ะ
ใครๆก็เรียกกันแบบนั้นนะแต่ว่า